ก็วันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์ดีของซีรีส์นะคะที่เราจะได้เตรียม on air แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามนะคะ I Saw You in My Dream นะคะ แล้วก็วันที่สี่วันเอ่อกรกฎาคมนี้นะคะ จะได้รับชมกันแล้วทาง WeTV เท่านั้นนะคะ
ทำไมเราถึงเลือกหยิบซีรีส์เรื่องนี้มาทำ
ก็จริงๆ pattern ของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเป็นนิยายที่น่าสนใจ แล้วก็เรามีความแฟนตาซีนิดๆ แล้วก็มีความน่าสนใจของตัวละครในทุกตัวนะคะ เราก็อยากให้หยิบ pick up ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นอีกรสชาติหนึ่งของซีรีส์วายในในในตลาดของเรา
แล้วทางนี้ครับคะในฐานะผู้ผลิตรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ผลิตซีรีส์เรื่องนี้
เอ่อจริงๆในฐานะ DeeHupHouse ครับก็คือเรารับโจทย์จากทาง WeTV แล้วก็ปรึกษาร่วมกันครับว่าเอ้ยในปีนี้เราจะมีคอนเทนต์ในรูปแบบไหนดีในการที่จะเอาถ่ายทำแล้วก็ได้ on air ให้แฟนๆได้รับชมครับ คือซีรีส์ I Saw You in My Dream อะครับเธอฉันฝันเราก็จะเป็นซีรีส์อย่างที่พี่แป้งบอกเป็นเอ่อช่องโรแมนติกแฟนตาซีครับที่เอ่อจะได้เห็นถึงความแบบ ความน่ารักของเอ่อเนื้อเรื่องแล้วก็ได้เห็นถึงความแบบแต่มีความแฟนตาซีด้วยในเรื่องของความฝันว่าตัวละครมันจะเอ่อฝันเห็นอนาคต แล้วก็จะทำยังไงในเมื่อเราเห็นอนาคตอะไรประมาณเนี้ยครับ
ตอนนี้ถ่ายทำไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
อ๋อตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
นี่
เพราะเราจะ on air ยี่สิบสี่นี้แล้วครับ
ก็คือเหมือนถ่ายไป on ไปด้วยอีกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวจะปิดเราจะปิดกล้องหลังจาก on air ประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับใช่ครับ
ครับผม นิดเดียว
มาที่นักแสดงกันบ้างอยากให้แนะนำตัวทีละคนแล้วก็
ครับ
character ด้วยค่ะ
อ่าโอเคสสวัสดีครับผมพัตเตอร์ภูเบศรปทุมรัตน์นะครับรับบทเป็นยูนะครับยูจะมีความเป็นมีความโรแมนติกสูงแล้วมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในนั้นด้วยครับแล้วก็เก็บทุกรายละเอียดของคนรอบข้างได้อย่างแน่นอนครับคนนี้
อ่ะครับผมสวัสดีครับ ริวนะครับอิงคาราดำรงศักดิ์กุลครับรับบทเป็นไอนะครับซึ่งตัวละครไอเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเป็นแบบเด็กซนนิดนึงเด็กที่แบบมี alert มี energy หน่อยๆแบบมีความสุขเวลาอยู่กับแบบคนรอบข้างแต่ว่าก็จะเป็นเด็กที่เหมือนวัยรุ่นทั่วไปที่กำลังแบบตามหาความฝันแล้วก็เป็นคนที่มีความฝันแล้วก็ฝันในอนาคตแล้วก็เกิดขึ้นจริงแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงต้องไปติดตามชมครับ
ฮะก็
อ่ะต่อเลย
ตีกันอยู่ข้างบ้านนี่แหละฮะสองคนนี้
สวัสดีครับผมวีวิเศษนะครับวิเศษปักใจดีครับ ก็ในเรื่องรับบทเป็นไอซ์นะครับ ก็จะมี character จะมีความร้ายนิดๆแล้วก็มีความอยากครอบครองคู่จิ้นในเรื่อง ซึ่งในเรื่องก็คือพี่สตีฟรับบทเป็นปันปันนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามชมในเรื่องด้วยนะครับ ว่าจะใช้วิธียังไงครับในการตรวจเรื่องนี้ครับ
สาวสวยคนเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะสตีฟสลิสานะคะ รับบทเป็นปันปันค่ะ ในเรื่องก็เป็นหญิงสาวที่มีความฝันและอยากทำฝันของเราให้เป็นจริงนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับยูค่ะ แต่ว่าจะเป็นยังไงหรือมีคอนฟ lict ยังไงเนี่ยก็ฝากติดตามในเรื่องด้วยนะคะ
ค่ะ ต่อเลยค่ะต่อเลย
ครับ สวัสดีครับเจเจครับรับบทเป็นวานนะครับผมในเรื่องก็จะเป็นตัวละครที่แอบชอบตัว อ่าตัวตัวไอนะครับ แล้วก็อาจจะแข่งกับพี่ยูจีบไอหรือว่าคอยกระตุ้นความสัมพันธ์ของสองคนนี้นะครับ แล้วก็รอติดตามดูครับว่ามันจะเป็นไปในรูปแบบไหนครับ
คุณพ่อค่ะเชิญ
สวัสดีครับ ชื่อมาร์คนะครับ รับบทเป็นพ่อหมอกนะครับ เป็นคุณพ่อของไอนะครับ แล้วก็ยังเหมือนเป็นพ่อพี่เลี้ยงของเด็กๆทั้งหมดในนี้นะครับผมยังไงก็ติดตามด้วยนะครับผมเรื่องนี้ครับ
ถ่ายทำไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกครับตามท้องเรื่องครับ เพราะว่าทีมงานแล้วก็นักแสดงก็อายุไล่ๆกันครับ ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่
นี่ก็ก็ใช่ก็ใช่
ครับ คุยกันเรื่องเดียวกันครับผม
<laughs>
เรื่องนี้มันมีความยากง่ายยังไงบ้าง
คือถ้าถ้าพูดถึงเรื่องความยากของซีรีส์เรื่องนี้ครับ เราว่ามันเป็นความยากในการถ่ายทำในเชิงของตัว ซี จี เนาะเพราะว่าตัวละครจะต้องเอ่อมีมีความฝันที่มันมีความแฟนตาซี
อืม
มีการเอ่อเห็นสิ่งของบางอย่าง หรือเห็นตัวตัวคน อันนี้คือน่ามันออกได้ไหมนะ
นิดนึง
อ๋อโอเคครับมัน
นะครับ
มันจะเออมันจะมีบางอย่างที่ ที่ที่เหนือเหนือจากความเป็นจริงที่เราเคยเจอครับมันเลยมีวิธีการถ่ายทำที่เป็น
อ่า ครับผม
green screen มีการใช้สลิงมีการใช้เครนอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ใช่
คิดว่าคนดูจะได้อะไรกับเรื่องนี้บ้าง
เออจริงๆอันดับแรกสิ่งที่คุณจะได้รับคือความสนุก จากคอนเทนต์เรื่องนี้ครับแล้วก็คอนเทนต์เรื่องนี้ก็จะมีเอ่อในเรื่องของ แฝงถึงข้อคิดหรือว่าความรู้นิดหน่อยแต่คือไม่ได้น่าเบื่อนะครับมันคือเอ่อสามารถเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนได้ว่าเออถ้าเป็นถ้าเป็นเราเองเนี้ยเราจะตัดสินใจใช้ชีวิตยังไงดีแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องประเด็นครอบครัวด้วยเงี้ยครับมันก็จะมีหลากหลาย ความเนื้อหาครับที่ที่มันจะรวมกันให้มันกลมกล่อมในในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากซีรีส์แล้วก็ช่องทางการติดตาม
ค่ะก็สำหรับซีรีส์ I Saw You in My Dream นะคะ ก็จะเริ่ม on air วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ ทาง WeTV เท่านั้นนะคะสำหรับสมาชิก วี ไอ พี รับชมได้มากกว่าด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามกันค่ะ เพราะว่าน้องๆทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วยค่ะ